ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ดีเลย
ได้ยินค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินครับแต่ว่ามันสะท้อนครู
ได้ยิน โอ้ ไม่หอนด้วย ไม่ได้ยินค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ยิน
อี อีไม่ได้ยินครู
ใช่ค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
และถ้าคุณครูปิดไมค์อันนี้
ได้ยินครับ
เลิกหอนหรือยัง
โอเคครูเลิก
หอนน้อยลง
ก็ได้
หอนแล้วครู
ได้ค่ะ
หอนน้อยลงใช่ไหมหอนน้อยลงใช่ไหม
ไม่หอนเลยครู
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่คิดเลยนะว่าวันนี้จะเกิดปัญหา
<chuckles>
เมื่อวานก็ดีๆอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้มีกี่
ยังเคยเป็นเลยครู
ยี่สิบห้า สามสิบสามสิบห้าสามสิบหกคนวันนี้มีสามสิบหกคน โอเค อันนี้หอนหอนใช่ไหม
แล้วก็กลับมาหอนอีกครั้ง
<chuckles> มันหอน
ได้ไหมเนี่ย
หรือว่าครูต้องปิดเสียงในคอมให้หมดเลย แชร์แค่หน้าจอ
ครูต้องปิดเสียงคอมครู
ปิดเสียงในโน้ตบุ๊กครูให้หมดเลย แล้วก็แค่แชร์หน้าจอ
หยุดหอนเพราะว่าปิดไมค์หมดแล้ว อันนี้หอนไหม
หอนน้อยลง
ไม่หอน
หอนนะลูก
เอาหอนน้อยลงนะ เอาเลยนะ เริ่มเลยนะ
เติมเลยค่ะ
เริ่มเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอย่าจิ๊ดจิ๊ดสิมาจิ๊ดจิ๊ดเลยเลย อ่ะโอเค วันนี้จะเป็นเรื่องเดียวเลยนะคะ เป็นเรื่องความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ โอเค ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะมีสูตรสองสูตรเนาะใช่ไหมคะ สูตรสองสูตรที่เราเรียนรู้ที่คุณครูพูดเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าโจทย์กำหนดให้ความกว้างความยาวความสูงมาก็ใช้สูตรที่หนึ่ง ว่า
จุดที่หนึ่งค่ะ
อ่าสูตรที่หนึ่งก็คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง
ความ ความ
ครูครับมันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
ใช่
เสียงมันสะท้อนมากเกินไป
ตั้งใจดีตั้งใจ
หอนสุดฤทธิ์มากเลยอะ
โอ้โอ้กรีด
เดี๋ยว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 
โอ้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 
อ่ะเลิกหอนยัง
ครูต้องโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊คไปไกลไกลกันค่ะ
เออใช่ใช่ต้องเอามันไปไกลๆกันใช่ไหม
โดนทิ้งเลย
มันต้องอ่ะเบาลงยัง
ก็เหมือนเดิมอะ
มันเบาลงยัง
เบาลงแต่ยังมีเสียงวิดวิดวิดอยู่เลยกู
ค้าง ค้าง
แต่เบาใช่ไหม
เบาครับ
พอได้ไหมพอได้ไหม
ได้ครับครูได้ครับ
อ่ะพอได้นะพอได้นะทนหน่อยทนหน่อย
ได้ค่ะ
เรียนดูหน้าแรกเขาบอกให้อันนี้จะเป็นเรื่องการหาความจุนะคุณครูสรุปให้เลยว่าถ้าเป็นปริมาตรปริมาตรก็คือภาชนะที่อยู่ด้านนอกหาปริมาตรของของกล่องของขวดของถังอันนี้จะหาปริมาตรนะคะส่วนความจุความจุมันก็จะเป็นอยู่อยู่ในเรื่องของภายในภายในภายในว่ามันสามารถจุไอ้ไอ้นมข้าวสารได้เท่าไหร่นะว่าภาชนะนี้มันสามารถจุสิ่งของข้างในได้เท่าไหร่แต่ว่าวิธีการหาก็เหมือนกันมีสองสองสูตรเหมือนกันโอเคไหมมีสองสูตรเหมือนกันอ่ะมาดูอันที่หนึ่งอันนี้เป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะต้องการใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรให้เต็มกล่องพอดีต้องใส่ลูกบาศก์กี่ลูกโดยที่มีความกว้างสองเซนติเมตรยาวสี่เซนติเมตรแล้วก็สูงสามเซนติเมตรโดยที่กำหนดให้ลูกบาศก์หนึ่งลูกมีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรทีนี้นักเรียนก็เอาไอ้กล่องลูกบาศก์ใส่เข้าไปถ้าใส่ชั้นล่างชั้นล่างสุดมันมีความกว้างและความยาวกว้างสองยาวสี่ถ้าชั้นแรกมันจะได้กี่ลูกคะใส่ชั้นเดียวได้กี่ลูกคะ
ได้แปดค่ะ
ได้แปดลูกค่ะ
อ่าใส่ชั้นเดียวได้แปดลูกค่ะพอใส่ชั้นที่สองก็ใส่อีกแปดลูกแปดลูกถูกต้องไหมคะ
แปดลูกครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะรวมเป็นทั้งหมดกี่ลูก
สิบหกค่ะ
ใช่แล้วก็มาถ้าเป็นชั้นบนสุดชั้นบนสุดเราก็ใส่ไปเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงก็จะเป็นสองคูณสี่คูณสามก็จะมีทั้งหมดกี่ลูกคะ
ยี่สิบสี่ลูก
ยี่สิบสี่ลูกนั่นก็หมายความว่าไอ้กล่องนี้สามารถจุลูกบาศก์ได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะโอเคไหมนั่นหมายความว่าการหาปริมาตรกับการหาความจุเหมือนกันไหมลูก เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะ นักเรียนคิดว่าเหมือนกันไหม อันนี้ยี่สิบ
มือ
ยี่สิบสี่เหมือนกัน เพราะว่าสองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นความอะไรลูก ความกว้าง
เป็นความ
สี่ตัวนี้เป็นความยาว
เป็นความยาวค่ะ
แล้วก็สามตัวนี้เป็นความสูง
ความสูง
อ่า เพราะฉะนั้นที่มาของยี่สิบสี่ลูกมันก็คือการนำกว้าง
กว้างคูณยาวคูณสูง
คูณยาว คูณสูงแบบนี้ โอเคไหม
โอเคค่ะ
หน้านี้โอเคไหมคะ โอเคนะ
ครูครับมันสะท้อนครับ
คุณครูผ่านนะ
มาหอนอีกครั้งแล้วครู
ใจเย็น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  เดี๋ยวรอเข้าไปก่อน อ่ะ ต่อไปความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก การหาความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นการหาปริมาตรภายในของภาชนะนั้น ก็คือหาส่วนที่อยู่ด้านในของภาชนะ อ่ะ ดังนั้นสรุปได้ว่าความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงเหมือนที่คุณครูพูดนะคะ หรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ฐานคูณด้วยความสูงนั่นเอง
ความสุข
ผ่านไหม หน้านี้ผ่านนะ
ผ่านค่ะ
ค่ะ
หน้านี้ผ่านนะ อ่า ผ่านค่ะ ต่อไป การหาความจุของกระถางปลูกไม้ ปลูกไม้น้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งวัดภายในได้ดังรูปก็คือมีความกว้างเท่าไหร่คะ กระถางนี้กว้างเท่าไหร่ลูก
สามสิบค่ะ
กว้าง
สามสิบ
อ่ากว้างสามสิบยาว
สามสิบ
แล้วก็สูง
ยี่สิบห้า
อ่า ยี่สิบห้า ทีนี้เราจะหาความจุเราใช้สูตรอะไรคะลูก
เราใช้สูตร ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง
โอเค ถูกต้องค่ะ วิธีทำความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงเสร็จแล้วนั่นเองก็นำสามสิบคูณสามสิบคูณยี่สิบห้าซึ่งได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่าความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ตัวอย่างนี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เป็นการหาความจุโดยใช้สูตรที่ สูตรที่หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
อ่า เป็นการหาความจุโดยใช้สูตรที่หนึ่งนะ
ครูครับมันสะท้อนครับ
หน้านี้ผ่าน ต่อไป คนหน่อยลูก มันเกิดปัญหาพยายามที่อ่ะที่คุณครูบอกว่าให้ทำเป็นหนังสือข้อที่หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์กว้างเท่าไหร่คะ
กว้าง
กว้าง
หกเมตร
มัน
หกเมตร
มันมีหกกับสองจุดห้าด้านไหนเป็นกว้างคะ
เอ้ยสองจุดห้า
มันมีหกกับสองจุดห้าด้านไหนเป็นความกว้างคะลูก
สองจุดห้าค่ะสองจุดห้า
สองจุดห้าเป็นความกว้างนะคะ กว้าง สองจุดห้า เมตร แล้วก็ยาวเท่าไหร่คะลูก ยาวเท่าไหร่คะ
หกเมตรค่ะ
ยาว หก เมตรสูงเท่าไหร่คะ
หก
สูง
สองจุดหกค่ะ
อ่า ทีนี้เราก็ใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองลูก ข้อนี้
เราต้องใช้สูตรที่หนึ่งค่ะ
สูตรที่ อ่า ถูกต้อง สูตรที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกเราเขียนว่า วิวออเดอร์
ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง
วิวด้านหลัง ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงแล้วนักเรียนก็นำอะไรคูณกันคะตอนนี้นะ
นำสองจุดห้าคูณ
ครูครับไม่สะท้อนครับ
หกคูณสองจุดหกค่ะ
สรุปข้อนี้ได้สามสิบสองจุดห้า ได้สามสิบสองจุดห้าไหมลูก
ค่ะ
เดี๋ยวนักเรียนตรวจสอบอีกทีนึงนะเดี๋ยวครูจะรีบไป
ค่ะค่ะรีบเลย
อ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะ ตู้ปลาวัดขนาดภายในได้ดังรูป กว้างเท่าไหร่คะลูกข้อนี้
ยี่สิบแปดเซน
ยี่สิบแปด ยาว ห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็สูง
ห้าสิบค่ะ
สูง สามสิบห้าเซนติเมตร
สามสิบห้า
ใช่ อะไรก็ใช้สูตรเหมือนกับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เขียนว่า
ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง
อ่าต่อไปเขียนว่าอะไรคะเท่ากับอะไรคูณกัน
เขียนว่ายี่สิบแปดคูณห้าสิบคูณสามสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตร
หน่วยเป็น ถูกต้องอ่ะข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูกอะไรลองคูณสิ